ถ้าการใช้ชีวิตแบบปกติเดิมๆอาจทำให้คุณต้องสะดุด มาเปลี่ยนลุคของคุณให้ดูโดดเด่นด้วย wacoal ufit กางเกงชั้นในโอบกระชับก้นพิเศษ ด้วยเทคนิคการตัดเย็บเป็นรูปตัว U ทำให้คุณหมดกังวลกับการเหนี่ยวรั้ง สวมใส่มั่นใจ ด้วยขอบขาแนบกระชับเนียนเรียบตลอดเวลา วาโก้มั่นใจไม่เข้าวิน